สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรรักโลกลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ มาพบเกษตรกรโดยตรงวันนี้เดี๋ยวเราจะผสม โฟร์ทรี ให้กับเกษตรกรท่านนี้เลยนะคะ ที่พื้นที่ของเขา สิบเก้า ไร่เราจะใช้ โฟร์ทรี ทั้งหมด สิบเก้า ช้อนนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะฉีดพร้อมกับอะมิโนโกด้วยนะคะ วันนี้โอเค เดี๋ยวเราผสมกับผสม โฟร์ทรี ก่อนนะคะ กับน้ำเปล่า นะคะ ใส่ขวดน้ำ คนละลิตรธรรมดาไม่ต้องมูนนะคะ ไม่ต้องพูนนะคะ เอาแบบปาดพอดี ไม่ต้องแถมค่ะ นับเลยค่ะ สิบเก้า ช้อน
มันเลื่อนตะวียากบางชั่วหน่อย มันเลื่อนกันดินนะแหม นั่น เดี๋ยววันสองวันก็ต้องฉีดที่บ้านอีกแล้ว วันนี้ไปซื้อยาทันกับมือ ก็จะสองแถบแต่เอาแต่โน้นก่อนหมอนทองจะพักมือบ้าง มือ เขาไปดูให้เขา ถอยหลังเขาไม่มีก็ถอย
ครบแล้วค่ะ สิบเก้า ช้อน พอลงไปในน้ำก็ละลาย เขาละลายทันทีค่ะ อันนี้ เขย่านิดหน่อยก็พอค่ะ อันนี้ก็ได้ เขา ผสมกันง่ายมาก โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปให้เขาฉีดผสมได้เลย โอเค อ่ะ วัน วันนี้ข้าวของคุณพี่เชาเขานะคะ คุณพี่ชำ ชำนาญนะคะ คืออยู่ในระยะตั้งท้อง เดี๋ยวเราเอาอะมิโนโกนะคะ ผสมกับ โฟร์ทรี ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปผสมกัน ส่วนอะมิโนโกนะคะ ช่วยให้ บำรุงใบ ต้นรากนะคะ ทั้งลำต้นเลยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลให้นะคะ ให้ ลำต้นเขาเหมาะสมกับการเจริญเติบโตที่ว่าจะออกรวงได้เต็มที่จ้า อัตราการใช้อะมิโนโกนะคะ ห้าสิบ ซีซี ถึง หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ เดี๋ยวเราไปผสมกันเลย และทั้งสองอย่างนี้นะคะ ห้ามผสมกับยาจับใบสารจับใบทุกชนิดค่ะ